ตาย
คุณภาพหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
แล้วแตก ตายซะ หมดสักที สวัสดีครับทุกคนเราหายหน้าหายตากันไปนานเลยนะครับกับปืน RAM-7 นะครับอีกหนึ่งปืน AR ที่ลั่นรัว TTK โหดมากเลยนะครับความโหดนี่แทบจะเรียกได้ว่าในยุคของเขานะครับปืนนี้คือสู้ได้แทบทุกปืนนะ TTK คือแบบเวอร์มากเร็วมากนะครับข้อเสียของมันคือมีเรื่องแค่กระสุนเนี่ยมีให้แค่50นัดนะครับมีใส่เพิ่มกว่านี้ไม่ได้ละส่วนของแต่งเซตนี้นะครับเป็นเซตยิงแรงคุมปืนดีนะครับอาจจะไม่คล่องเท่าไหร่นะแต่ว่าความนิ่งของปืนนี่แทบจะทดแทนให้ได้หมดเลยนะครับว่าผมถอด Under Barrel ไปใส่ท้ายดีเล่นแบบคล่องๆหน่อยนะครับท้ายแล้วกันนะใส่เลเซอร์บ่อยละนะครับมันบางตาปะทุกคนเราไปลุยกับ RAM-7 กันดีกว่านะครับเกือบลืมนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เลือกปืนขอเข้ามาได้เหมือนเดิมครับถ้ามี feel อยากทำปืนไหนให้เดี๋ยวทำให้แน่นอนนะครับแล้วก็อนาคตอาจจะมีคอนเทนต์เกมอื่นเพิ่มมานะครับแล้วก็ Warzone 2 เนี่ยจะออกปีนี้นะครับก็เตรียมตัวเลยมันแน่นอนครับภาคใหม่ มาครับทุกคนพร้อมลุยเรายังอยู่กับไรเนอร์เหมือนเดิมนะครับ ชุดคอสเพย์นะครับไม่ใช่ไททันตัวจริงนะเพื่อนพาไปลงไหนเอ่ย โรงงานเคมีเช่นเคยนะครับ map มันสว่างจัง โอ้ทำไมแผ่นนี้มันลื่นจังเลยอ่ะ ทุกคนเกมมันลื่นขึ้นไหมเนี่ย รู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะ พระเอ๋
ก็รอดเหมือนกันดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ดังยังโอ้ย อีเวนมาอย่างดังเลย Reloading reloading cover me คนยิงหลัง เฮ้ยหลังเพื่อนเพื่อน <laughs> โอ้โหแล้วมันโดดสวนเพื่อนมาเจอผม โอ้ยปืนโคตรดังสวยครับเฮ้ยเพื่อนเราเป็นว่ะ เพื่อนเราเซียนจัด เพื่อนแบกเราอยู่ครับ โอ
มึงตามกูไป้ฟูเว้ยสัส
<laughs> อะไรครับเนี่ยผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยทำไมเขาคลั่งกันขนาดนี้ครับเนี่ย Player Warzone แล้วแตก ตายซะ ไหลเด้อ <laughs> เฮ้ย เอ้ย reload อยู่ แตก จะหนีไรเนอร์ไปไหนกระสุนหมด reload เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะทุกคน ไอ้เวนมันถึกจังอะเพื่อนน่าจะ ได้ loadout ละ รับตังค์ไป คือมันเลย เฮ้ย เพื่อนเรายิงอยู่ข้างบนครับเดี๋ยวเราเอา RAM-7 ก่อน มาแล้ว RAM-7 RAM-7 ปืนของฉันมาแล้วบอกเลยว่า RAM-7 ของผมนะครับเซตนี้กระสุนเขียว ยิงเป็นสไปร์ โอ้ยโหยังน้ำอีกปั๊มก่อนเพื่อนเรามี self ไม่เป็นไรครับให้เพื่อนลุกเอง อุ้ย reloading อุ้ยมีทนายค้ำไกลครับ สวย ทำให้ตัวหนึ่ง แล้วก็มีทนายค้ำไกลตัวหนึ่ง นายอยู่ในบ้านแน่เลย ผมไหมเนี่ย ผมล่วงว่าวะ ยิงเปิดจุดยิงเปิดจุด แล้วปืนนี้กระสุนหมดไวยิงเล่นไม่ได้ด้วย50 นัดนี่หมดภายในปรืดเดียวนะครับ เฮ้ยมีฮอเหลือเหรอเฮ้ยตังใครอ่ะ เฮ้ยกระแตกแล้วแข็งใจไว้เพื่อน เราต้องเอาตัวนี้ให้เพื่อนว่ะ อ้าวเพื่อนน็อกโอ้โหอย่างคม เพื่อนยิงเอาจัดเลยว่ะเปลี่ยนโหลดก่อนโหเปิดเดซเลนมาฟรีเลย แบบไม่ต้องถึงมือเราเพื่อนจัดการให้ เอาฮอก่อนครับ กลับไปช่วยเพื่อนน่าจะมีอีกตัวหนึ่งข้างหลังฟอร์ตี้อุ้ยอ้าวเรียบร้อย เพื่อนไปแล้ว มาช่วยแล้วครับอุ้ยข้ามมาตัวหนึ่ง อยู่บนฮอยิงไม่ได้วะ เอาตัวข้ามดีป่าวะ เอาน็อกสองเลยตรงนี้
ท่านอีกแล้ว
ตาย
คุณภาพหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย
<laughs> ผมไม่รู้ครับพี่ ยิงกับใครอยู่ เฮ้ย โอ้หมดสักที รู้สึกว่าที่นี้นี่ รอดไปได้หลายรอบนะครับ เกมนี้ก็ยังถือว่ามีคนไทยเล่นเยอะอยู่นะเนี่ย เจอคนไทยบ่อยมากนะครับเล่นกันสนุกสนานเฮฮาจริง ไป เลยฮะ เพื่อนไม่ไปเราไปเองเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะตกใจหมด เฮ้ยข้างบนมี ปัดเลยแล้วกันปั่นเลย โม <laughs> โม <laughs> โมได้ยิงสไนไงล่ะ โดนโมฮะเลย ปิดประตูครับ จะยุงเข้า รับ airstrike ไปยัดบ้านเลย เฮ้ย bounty ผม2ขีดว่ะ เอ้าน็อก2เลยอ้อ พวกงงอยู่เนี่ยบ้านยังน็อก แต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี่ ช่วยเพื่อนหรอ บอกเลยว่าเคมเร็วครับ ในบ้านนี้อย่างเยอะ เฮ้ยไม่ตายเหรอนะ อ้าว โอ้หลังยิงอีก อุ้ย โอ้ยโอ้โหเราทับผมเพื่อนยังอยู่เพื่อนยังอยู่ โคตรนัว โอ้ย sniper warrior ครับ จ่าบ๊อบลีมาเองโอ้โหอย่างคม มาครับเราไปช่วยเพื่อนละไปเก็บ loadout ก่อนมี loadout พอดี จังหวะโป๊ะเช ลุยต่อกับอาร์คครับ เฮ้ยเซตอาร์คกับ RAM-7 นี่มันก็คล่องเหมือนกันนะเนี่ยมีแต่ปืนคล่องๆว่ะตัวผม เฮ้ย ขอบคุณมากครับมีกล่องเกราะให้ด้วย หวังพึ่งได้จริงว่ะทุกคน เพื่อนเรา แต่ว่าโดน bounty อยู่ตอนนี้ โอ้โหเขามาเบฟเลยแล้วตัวหน้าไม่ตายผมตายเป็นไงล่ะคนรับกระสุนเก่งจริงๆเลยหรือว่าเป็นเพราะไลเนอร์วะ ดึงผมด้วยครับพี่ผมมาช่วยพี่รับกระสุน <laughs> ขอบคุณครับ คือแบบตัวข้างหน้าไม่ตายผมตาย อย่างงงเลยเมื่อกี้ โอ้แล้วกระสุนไม่มีเล่นด้วย โอ้ไม่มีกระสุนเล่นว่ะทุกคน เล่นยากมาก โอ้คนอยู่บน ตึกนี้เต็มเลย ผมต้องรอเขาออกวงว่ะ ผมว่าเต็มที่ผมได้2ตัว50นัด บนน็อกละ1ตัวเหลือ30นัด กลางมาก่อน Yeah nice โอ้ทีมเราเอาเรื่องว่ะ ช่วยกันดึงช่วยกันแบกกันไปนะครับ เป็นไงครับทุกคน RAM-7 patch นี้ ยังแรงยังคล่องเหมือนเดิม แต่แบบผมถอด under barrel ไปยังมีแบบบางช็อตที่แบบเฮ้ยแบบว่าปืนมันสายไปหน่อยครับเนี่ยแต่ว่าก็ยังพอกลับมาคุมได้นะครับผมไม่เคยใส่ RAM-7 แบบไม่เคยเล่น RAM-7 แบบไม่ใส่ under barrel เลย อันนี้ก็ลองครั้งแรกนะครับ คือปืนมันดีดก็จริงนะแต่ว่าถ้าแบบเราเล่นบ่อยๆอาจจะชินกับ recoil นะครับได้ความคล่องมาแทนก็คุ้มเลยฮะยอด